รับซื้อข่าตะไคร้ใบมะกรูด เครื่องต้มยำไทย ติดต่อได้ที่โทร 02 522 7269 หรือไลน์ไอดี wanner.tv
สนับสนุนโดยฉู่ฉี่ปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับ Asean Vision นะครับในช่วงของแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนครับ ช่วงนี้นะครับผมตรีมินเกษมวิรัตพงศ์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ ในช่วงของแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ เราก็จะมีเรื่องราวของผู้คนที่ใช้ชีวิตมานะครับ ทั้งมีเรื่องราวของความ มุมมองต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ วิธีการแก้ปัญหาวิธีดำเนินชีวิตวิธีที่เขาจะจัดการกับชีวิตตัวเองนะครับ เพื่อทำให้ชีวิตของเขาก้าวขึ้นจากจุดที่หลาย ๆ คนมองว่าจะเป็นจุดที่เครียดตกทุกข์ได้ยากอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ในที่สุดแล้วนะครับเขาก็สามารถสร้างมุมมองใหม่ให้กับชีวิต แล้วก็พาชีวิตจากสิ่งที่มืดมนไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แล้วก็พบกับหนทางสว่าง แล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุดครับ วันนี้นะครับเรามีคุณหมอคนเก่งนะครับที่วันนี้ไม่ได้เป็นคุณหมออย่างเดียวครับแต่ยังผันตัวเป็นนักธุรกิจด้วยนะครับที่พาธุรกิจที่เหมือนจะผิดหวังนะครับ แต่วันนี้กลับประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมทีเดียวครับ เราจะได้พูดคุยกับชีวิตของคุณหมอกันครับ คุณหมอเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทภูเก็ตเป๋าฮื้อฟาร์ม เจ้าของแบรนด์ออราจิสนะครับซึ่ง โด่งดังมากในตอนนี้ครับ ขอต้อนรับคุณหมอสิทธิศักดิ์เหมืองศิลป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ
ครับ วันนี้คุณหมอเป็นไม่ได้เป็นหมอแล้ว
ครับ
หรือยังเป็นหมอ <laughs> เป็นหมออยู่
ทำธุรกิจครับทำธุรกิจเป็นหลักครับครับครับ
เหรอฮะ ก็ไม่ได้เปิดคลินิกอะไรเลย
ครับไม่ได้เปิดครับครับครับ
ครับโอเค แล้วทำไมถึงมาสนใจทำธุรกิจอะครับ
คือเนื่องจากว่าผมชอบเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
อ่าฮะ ครับ
เราคิดว่าหอยเป๋าฮื้อเนี่ยเป็นทางออกที่มีสัตว์น้ำที่มีมูลค่าสูงสุด
อ๋อพอเห็นก็มันมีปลา
อ่า
มีกุ้ง
ใช่ฮะใช่ฮะครับหอยน่าจะแพงที่สุดแล้วโล2,000
แล้วอ๋อ หอยนี่แหละนะ อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเริ่มต้นเราก็เริ่มเลี้ยงหอยพื้นพันธุ์ไทย
อ่า
พอเลี้ยงเสร็จเรารู้แล้วตลาดเราศึกษาเรียบร้อยแล้วต้องขายที่ญี่ปุ่นแล้วก็บินไปญี่ปุ่นพอเลี้ยงได้เยอะแยะเลยพอเลี้ยงที่ไปให้ญี่ปุ่นดูเขาบอกว่าหอยพันธุ์ไทยเนี่ยไม่อร่อยครับ
ครับ อ้าว
ราคาถูกมาก ผมก็ตันตันครั้งที่หนึ่งนะฮะ
ไอ้นั่นน้ำจืดหรือน้ำเค็มฮะ
น้ำเค็มครับในทะเลฮะพันธุ์ไทยขายไม่ได้พอขายไม่ได้เนี่ยก็ต้องกลับมาทำยังไงดีผมก็ต้องทำโรงงานเล็กๆแปรรูปเป็นซอสหอยเป๋าฮื้อ
น้ำเค็มน้ำเค็มอ๋อ เดี๋ยวกันนะคุณหมอเริ่มต้นจากเป็นหมอก่อนถูกไหมฮะ
ครับครับ
แล้วก็ชอบด้วยความรักสัตว์น้ำ
ครับครับ
ก็เลยเลี้ยงก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะเพาะหอยขาย
ครับ ครับใช่ครับ
ก็เลือกหอยเป๋าฮื้อ
ครับ
แล้วปรากฏมันไม่ work อย่างที่หมอคิด
ไม่ work ครับเนื่องจากว่าเป็นสายพันธุ์ที่ราคาไม่ดี
โอ้ ตอนลงทุนไปเยอะ
ลงทุนไปแรกๆก็เยอะเลยฮะเยอะเลยฮะฮะ เราก็แปรรูปออกเป็นซอสนะฮะทำโรงงานแปรรูปเป็นซอสหอยเป๋าฮื้อเทียบกับซอส
ครับ อ๋อ หอยนางรม
หอยนางรมอย่างนี้แล้วนะฮะ
อา
ก็หมดไปเราก็กลับไปญี่ปุ่นใหม่ถามเขาว่าพันธุ์ไหนที่คุณคิดว่าราคาดี
อะฮะๆ
เขาบอกพันธุ์ญี่ปุ่นเราก็เลยนำพันธุ์ญี่ปุ่นมาเลี้ยงแต่พอเลี้ยงปั๊บหอยเป๋าฮื้อพันธุ์ญี่ปุ่นอยู่ในไทยไม่ได้จุดเริ่มต้นเพราะว่าน้ำเขาเย็นกว่าเราเยอะ
อ๋อ เออๆน้ำมันคนละ
ใช่คนละอุณหภูมิกัน
ครับ
เราเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยตัวขาวเลยครับกลายเป็นหอยต้ม
ๆไอ้จ๊า โอ้
ช่วงเริ่มต้นนะฮะ
นี่คุณหมอเจอความผิดหวังมาหลายซ้ำซ้อนมาก
เรา เจอมาตลอดฮะเจอมาตลอดเสร็จแล้วเราคิดว่าจะเลี้ยงยังไงสุดท้ายเราคิดว่าถ้าเราไม่ถ่ายน้ำเลยน่าจะเลี้ยงได้นะอุณหภูมิต่ำทำหลังคาเลยปรากฏว่าเลี้ยงได้แต่สักพักหนึ่งก็เลี้ยงไม่ได้เพราะว่าเขามีการขับถ่ายน้ำก็จะเน่า
ครับ อาๆๆๆ โอ้
ผมก็หาวิธีแก้ด้วยการศึกษาพบว่า ช่วงเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
รัฐบาลออสเตรเลียเริ่มนำเข้าโน้ตฮาวจากอเมริกาเรื่องการเลี้ยงสัตว์น้ำโดยไม่ถ่ายน้ำผมก็ต้องบินไปเรียนที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย
ครับๆๆ อ๋อ
เรื่องระบบการบำบัดน้ำ
ครับ
ทางชีวะ นะฮะ
นี่จากวันที่เริ่มต้นเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อเนี่ยจนถึงวันที่ไปเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ย
โอ้หลายปีฮะหลายปีฮะหลายปีหลายปี
กี่ปีอะ คุณหมอเจอความผิดหวังเยอะมากเลยนะแล้วอะไรทำให้คุณหมอเออ
ใช่ฮะ มาเป็นช่วงๆเป็นช่วงๆตลอดครับมันก็ต้องสู้ครับ
เออ
มันก็ต้องสู้
อะไรทำให้คุณหมอมีแรงบันดาลใจในการสู้ครับ
ฮะ ผมคิดว่าหนทางมีตลอดฮะ ถ้าเรามีความพยายามแล้วก็ใช้ปัญญาร่วมนะครับพอเราไปเรียนที่ออสเตรเลียมาแล้วก็พบว่าเราเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อได้
อืม
ในพันธุ์ญี่ปุ่นในประเทศอาเซียนที่อุณหภูมิร้อนๆเราจึงกลายเป็นผู้เลี้ยงหอยเป๋าฮื้อพันธุ์ญี่ปุ่นได้รายเดียวในประเทศอาเซียน
อา ครับ ครับจากความผิดหวังวันนั้น
ครับ ครับ ครับด้วยความยากลำบากจะกลายเป็นข้อดีเป็นข้อดีแต่
ด้วยความยากลำบากอะนะเออ ครับครับ
เราก็สามารถส่งไปขายญี่ปุ่นได้พักใหญ่หลายปี
โอ้โฮสุดยอด
ส่งไปขายญี่ปุ่นส่งแต่สุดท้ายแล้วเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็ไม่เคยดี
ครับ
เมื่อเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเราเข้าใจว่าของแพงเนี่ยจะอยู่คงคงพันนะไม่ใช่นะครับของแพงตกก่อนครับ
ๆอ๋อเหรอ
ของทุกชนิดที่เป็นของ luxury หรือของที่
ที่มันไม่ใช่จำเป็นกับชีวิตใช่ไหมเออ
ไม่ใช่จะตกก่อน ดังนั้นเราก็ต้องกลับมาแก้ปัญหาอีกคือแปรรูปสินค้าให้มี branding เราจึงเริ่มเข้าใจว่าการสร้าง branding ใช่ฮะ
ผิดหวังอีกแล้ว ตอนแรกเหมือนดีนะเหมือนเริ่ม
ใช่ครับใช่ครับ
ผิดหวังอีกแล้ว
ค่ะเราก็ต้องแปรรูปทีนี้ต้องใช้ความรู้แล้วฮะ
ครับ ครับ
มีงานวิจัย
อืม
วิทยาศาสตร์ต่างๆร่วมกับความพยายามเพื่อจะสร้างสินค้าที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ครับ ครับครับ
เราก็ได้สินค้ามาจากหอยเป๋าฮื้อแล้วก็แปรรูปมาเป็นคอลลาเจนจากหอยเป๋าฮื้อแปรรูปเป็นเมือก
ครับครับ
จากหอยเป๋าฮื้อ
ที่เอามาใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
เป็นเครื่องสำอางนะฮะแปรรูปมาเป็นสเต็มเซลล์หรือว่าสารสกัดจากไข่หอยเป๋าฮื้อที่เป็นสนธิแล้วนะครับต่างๆเหล่านี้แล้วก็มีเพปไทด์จากนู่นจากนี่ทำไปเป็นเครื่องดื่มอาหารเสริมต่างๆ
ครับ โอ้โฮสุดยอด ตอนนี้ก็เลยประกอบธุรกิจ
ทางด้านการแปรรูปเป็นหลักแล้วก็ส่งออกไปขายญี่ปุ่นส่งออกไปขายเกาหลีเครื่องต่างๆนะฮะแต่ตัว
ทางด้านการแปรรูปจากหอยเป๋าฮื้อเป็นหลัก ครับครับงั้น
Product เราสร้างเองและขายในประเทศและ
และ
ขายครับ
ตัวหอยเป๋าฮื้อเองเนี่ยไม่ได้ขายแล้ว
ครับ หอยเป๋าฮื้อขายบ้างบางส่วน
แต่ว่าจะเน้นเอามาแปรรูปมากกว่า
ขายบางส่วนจะเน้นมาแปรรูปครับเน้นแปรรูปมากกว่า
ครับครับ
นะฮะ ซึ่งโดยโครงสร้างของการแปรรูปนี้มีความสำคัญมากนะครับเนื่องจากว่าความรู้ต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถหาคนเดียวได้ทันนะครับ
ครับครับ อะฮะ
องค์ประกอบสำคัญของ SME ของประเทศไทยเนี่ย ขาดเรื่องนี้
คือ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลใช่ครับรัฐบาลเราต้องการผมมองว่ารัฐบาลทุกประเทศเขา
เรื่องงานวิจัยเหรอครับ อ๋อ
support เรื่องงานวิจัยโครงสร้างหลักจะมี3ส่วนนะฮะรัฐบาล
ครับครับ
เอกชนและนักวิจัย นะฮะ
อ๋อ
รัฐบาลทำหน้าที่ support รายได้เงินเข้ามาสู่ระบบงานวิจัย
ให้นักวิจัยได้มีรายได้เพื่อจะได้มีแรง
support งานวิจัยก่อน support งานวิจัยก่อน
อ๋อให้วางวิจัยก่อน ครับ
เอกชนจะพูดตั้งโจทย์ว่า
อยากได้อะไร
อยากได้อะไรและขายได้ถ้าไม่ใช่เอกชนตั้งโจทย์ขายไม่ได้
อืม อ๋อเพราะผมทำงานกับหลายองค์กรในปัจจุบันเป็นที่ปรึกษานะครับ
ครับครับ ครับครับ
เขาก็จะลงทุนกับการวิจัยเยอะมาก
ใช่ครับนี่คือหนทางที่ถูกต้องครับ
เพราะนั่นคือความสำคัญ นะฮะ
และอีก part หนึ่งของ3ส่วนคือนักวิจัย
ครับ
นักวิจัยมีหน้าที่มีความรู้ทำตามที่เอกชนบอกว่าทำอะไรถึงขายได้
อ่า
แต่ถ้าเงินมาหานักวิจัยแล้วทำเลยนะฮะนักวิจัยจะไม่ทราบว่าทำอะไรแล้วขายได้
มันไม่ตอบโจทย์ตลาด
ดังนั้นองค์ประกอบพอขายได้ปั๊บพอขายสินค้าได้จริงๆแล้วเนี่ยเงินจะกลับไปรัฐบาลจะได้เงินทางอ้อมจาก
ครับ
VAT จาก VAT
อ๋อจากแวดใช่ครับ
นะฮะ นักวิจัยจะได้เงินจากยอดขายบางส่วนจากการขายสินค้าแล้วกลับไปที่นักวิจัย
ครับครับอ๋อ
เอกชนทำได้ดังนั้นโครงสร้างเหล่านี้จะเป็นโครงสร้างของบริษัทหรือประเทศที่เข้าใจแล้วว่าจะยกระดับสินค้าราคาสินค้าทั้งประเทศด้วยวิธีการนี้
ครับครับครับ
จึงเกิด Science Park นะฮะจึงเกิด อุทยานอุตสาหวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆเหล่านี้ขึ้นมามากมาย
อ๋อ พวก พวกคณะที่เรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาศาสตร์นู่นนี่นั่นเทคโนโลยีอาหารนี่คือนักวิจัย
ครับครับ ใช่ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับนี่คือวิธีคิดอันหนึ่งที่จะทำให้เกิดการบูรณาการ
ใช่ฮะ ฮะ ใช่ฮะ ใช่ผมยกตัวอย่างยางพาราของเรา 40 ปีมาแล้วก็ยังขายเป็นยางพาราแผ่น
ครับ อ่ะถูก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 
ประเทศอื่นๆเขาซื้อยางเราไปแปรรูปเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์มีมูลค่ามากกว่าเราเยอะ
จริง
จริงไหมฮะ 40 ปีแล้วก็ยังขายยางแผ่นอยู่ยางน้ำอยู่
จริงจริง บ้านเรายังขายโลแล้วกี่บาท 40 บาท80 บาทเอง
นี่คือจุดอ่อนของเรานะครับซึ่งประเทศเรายังขาดอยู่แต่ณวันนี้เนี่ยรัฐบาลนี้เข้าใจครับ
ครับ อ๋อเหรอิ่
เร มพยายามที่จะสนับสนุนงานวิจัยอย่างจริงจังนะเริ่ม
นักวิจัย
support เงินเข้ามาแต่ต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งแต่โครงสร้างนี้ผมอยากจะให้
ครับครับครับ
SME ได้รับรู้ว่า ถ้าเราจะขายสินค้าได้จะต้องมีความแตกต่างจากสินค้าที่เป็นประโยชน์จริง
ครับ คุณหมอไปเอาวิธีคิดนี้มาจากไหนครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมโชคดีว่าผมได้มีโอกาสไปดูงานที่เยอรมันกับที่เกาหลี
ที่ทำให้เกิดมุมมอง อ๋อครับ
ผมได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติทางด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
ครับครับ
ครบวงจรจากหอยเป๋าฮื้อเนี่ยฮะผมได้ไปดูว่าอ๋อเยอรมันคิดยังไง
อ๋อเยอรมันเป็นอย่างนี้เกาหลีเป็นอย่างนี้อ่า
เกาหลีคิดยังไง ฮะ เยอรมันเกาหลีนี่รัฐบาลลงเงินเป็นแสนแสนล้าน
ครับ
เพื่อให้ได้เงินเข้าประเทศกลับมา3เท่าภายใน5ปี
โอ้โห
เขาไม่ได้ลงบาท2บาทนะเขาเป็นแสนแสนล้าน
เขาพึ่ง ที่งานวิจัยเป็นหลัก
ใช่ครับงานวิจัยจะสร้างมูลค่าของสินค้าให้สูงขึ้น
ถูกต้องเพราะงานวิจัยมันสร้างนวัตกรรมนะ
ด้วยคุณค่า ใช่ครับ
สุดยอด
สร้างสิ่งซึ่งมีมูลค่าสูงขึ้น
ครับครับครับ
อย่างเงี้ยตรงนี้คือวงจรหลักสำคัญของประเทศที่พัฒนาแล้วครับ
เพราะฉะนั้นมุมมองในการใช้ชีวิตของคุณหมอคือการได้เรียนได้รู้ได้เห็น
ใช่ฮะตอนนี้มีความสุขมากกับการเดินไปแล้วคิดอะไร
ผมเข้าใจถูกไหม อ่า
ที่เป็นนวัตกรรม
ครับ
ที่แตกต่างจากสังคมแตกต่างจากคนอื่นที่มีอยู่แล้วและเป็นประโยชน์มากขึ้น
ครับ ครับครับ ครับครับ
นี่สำคัญมากครับ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับที่จะรับรู้เรื่องราวการใช้ชีวิตของคุณหมอ
ครับ
แล้วก็การดำเนินธุรกิจที่แตกต่าง
ครับ ครับ
และเป็นนวัตกรรมก็ไปติดตามได้ที่
ครับ
Oragis
Ologist ฮะ Line Ologist หรือ
ครับ
AJIS ครับหรือ
ORAJIS นะ
Ologist Fanpage ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม
ครับครับ อ๋อเข้าไปชื่อไปดูได้เลยแล้วถ้าอยากเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจของคุณหมอนะครับก็ไปติดตามได้เช่นเดียวกัน
เขาได้เลยฮะครับ ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับเพราะตอนนี้คุณหมอก็มีธุรกิจเครื่องสำอางตัวนี้แล้วก็ทราบว่าจะสมัครอ่าฮะ
ครับ ครับเครื่องสำอางอาหารเสริมเครื่องดื่มต่างๆเราเป็น เครื่องสำอางอาหารเสริมที่มีงานวิจัยรองรับจากนักวิจัยทั่วประเทศทุกมหาลัยครับ
รองรับ ครับ แล้วตอนนี้เรียกว่าเป็นเจ้าเดียวในโลกได้ไหม
ได้ครับในส่วนของการสกัดคอลลาเจนสเต็มเซลล์และเมือกเราเป็นรายเดียวในโลก
สำหรับหอยเป๋าฮื้อ รายเดียวในโลก
ครับ
ครับจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ
นะผมได้ข่าวมาอย่างนั้น
ครับ
ครับวันนี้ได้ความรู้ใหม่มากๆเลยนะครับว่ามุมมองชีวิตนะครับไม่ว่าเราจะผิดหวังหรือว่าพบกับความทุกข์ยากมากมายแค่ไหนขอเพียงเรามองมันเป็นบทเรียน
ครับ
แล้วเราก็ให้กำลังใจกับตัวเองครับแล้วในที่สุดหนทางออกก็จะเจอแน่นอน
ครับผม
ที่สำคัญอย่าหยุดอย่าหยุด นะ
ปัญญามีครับแต่ความอดทนต้องมีมากกว่า
ปัญญามี <laughs> ครับเมื่ออดทนมากกว่าปัญญาจะส่งให้เรามี
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เจอทางออกแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับวันนี้คุณหมอก็ประสบความสำเร็จอย่างสวยงาม
ครับผม
นะครับภูมิใจมากนะครับที่ไหนเป็นคนไทยเหมือนคุณหมอแล้วคุณหมอก็สร้างนวัตกรรมให้กับโลกใบนี้
ครับ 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 ใช่ครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นความภูมิใจคือเราเป็น SME เล็กๆของคนไทยที่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ออกไปขายต่างประเทศได้อย่างภาคภูมิใจ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
นั้นรัฐบาลได้ยินแล้วก็สนับสนุนนักวิจัยด้วยนะครับจะได้มีมูลค่ากลับเยอะๆวันนี้ขอบพระคุณมากครับแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนใน
ครับ
Asean Vision ลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณคุณหมอมากครับสวัสดีครับขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ